นี่สิงานพาร์ทไทม์ที่ผมรัก ผมกลับมาแล้ว สวัสดีครับ ผมไอโตคนเดิม อาชีพหลักเป็นยูทูบเบอร์ อาชีพรองเป็นเด็กปั๊ม เข้าปั๊มไหนปั๊มนั้นเจ๊งโดนผีหลอกมีคนตายวอดวายกันหมด และวันนี้จะเป็นเด็กปั๊มในเกมที่มีชื่อว่า Haunted Pump จะหลอนผีหรือหลอนคนยังไง ต้องไปดู แม่ครับ ในที่สุดผมก็หางานทำได้แล้ว ที่เมืองของผมเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็หางานยากมาก แต่ในที่สุดผมก็ได้งานเป็นเด็กปั๊มในกะดึก แต่ว่าบอสโทรมาบอกผมว่าเขาไม่ว่างที่จะมาสอนงานผมในวันนี้ เขาก็เลยแปะโน้ตไว้ให้ แล้วคอยบอกว่าผมต้องทำอะไร ผมไปก่อนนะครับ แม่ โอ้วันนี้ผมรับบทเป็นเด็กดีรักแม่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมตั้งใจทำงานแน่นอน และนี่คือปั๊มที่ผมมาทำงาน Pay and go จ่ายแล้วไป <laughs> สวัสดีครับ ไม่น่ามีใครอยู่ ปั๊มลกใช้ได้เลยนะเนี่ย Poop Killer โอ้ยความทรงจำดีๆของผมผุดขึ้นมามากมาย พี่ก็ต้องเป็น FC ค่าย 616 แน่ๆ อันนี้งานที่เราต้องทำ เอาขยะจากถังขยะไปทิ้ง หยิบแมกกาซีน และเก็บไปวางที่ชั้น ถูพื้น เอากล่องใส่ของไปวางในที่ที่ควรอยู่ แล้วก็ กดส้วม คือส้วมตันเหรอ ผมหวังว่าคุณจะไม่มี Easter egg Poop Killer โผล่มาหรอกนะ เอาล่ะ มาเริ่มจากการเอาขยะไปทิ้งนะครับ ขยะ อันนี้เราว่าแต่ทิ้งตรงไหนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ ในตอกหลังร้านอาจจะมีถังขยะอยู่ก็ได้ โอ้แต่มืดมากนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลย ตรงนี้ไม่มี โอ้โห หลังร้านมีเบเกอร์ด้วย ผมโดนตัดไฟแน่เลย ใจคอไม่ดี และเกมนี้เดินช้ามากนะครับ แต่ในที่สุดผมก็เจอขยะแล้ว ไป โอ้โห ตกใจ ใครครับเนี่ย ลูกค้าใช่ไหม โอ้ดูทำไมคุณต้องเปิดประตูสองรอบอ่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเดินผ่านผมไปแบบไม่สนใจอะไร โอ้ผมมาแล้วครับ คุณลูกค้า ผมอยู่นี่ อันนี้เหรอครับ อ้าวจ่ายเงินเรียบร้อย โอเค ไม่มีการคุยกัน ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ถ้าหากผมเป็นอะไรไป อย่าลืมแจ้งตำรวจให้ผมด้วย ว่าแต่พนักงานกะก่อนหน้านี่เขาโอ๊ยประตูหนีบ <laughs> พนักงานกะก่อนหน้าเขาไม่ช่วยผมทำความสะอาดบ้างเลย มันรกขนาดนี้ อย่างกับว่าปั๊มร้าง เอาตรงๆผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นผี หรือจะเป็นฆาตกร หรือบางทีอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ผมแค่มาทำงานเด็กปั๊มเฉยๆเท่านั้นเอง <laughs> ผมว่าอันหลังเริ่มแถแล้ว ดูยังไงนี่มันก็เกมสยองขวัญชัดๆ แค่ป้ายเนาะไม่มีอะไร และงานต่อไปของเราเก็บนิตยสารนะครับ ใครอ่านแล้วมาทิ้งแบบนี้ รู้ไหมว่าเห็นรูปพวกนี้แล้วผมหวั่นไหวตอนกลางคืน โอ้ ลูกค้ามา ปิดประตูอัด ปิด <laughs> สู้โอ้เขาไม่สะทกสะท้านไม่ไหวติง โอเค คือลูกค้าเกมนี้ไม่เห็นหยิบของกันเลย เดินมาหน้ายิ้ม แล้วมีคนอยากคุยกับผมบ้างไหมเนี่ย มันกดคุยไม่ได้นะครับ เอาโอ้ซื้อนิตยสารด้วยตาถึงนะเราเนี่ย
Thank you.
เฮ้ย ลูกค้าพูดได้ <laughs> คือมันก็ไม่แปลกที่ลูกค้าพูดได้ แต่ว่าลูกค้ามีเสียงพากย์ งานต่อไปของเราถูพื้นนะครับ ว่าแต่ไม้ถูมันอยู่ไหนอะ หรือว่าผมต้องไปที่หลังร้าน ขอนี่ไง โอ้ น่าจะเป็น Easter egg เกมนู้นเกมนี้นะครับ ตรงนี้ โอ้ <laughs> มันจะไม่มีอะไรโผล่มาจากส้วมใช่ไหม ผมน่ากลัวมาก ถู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 ใครก็ได้บอกผมทีเฮ้ยอ๋อ ถูอย่างนี้ โอ้ ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม้ถูมันลอยเองได้ <laughs> อันนี้ เอาอีก เอาอีก พ่อหนุ่มถูเลย ถู ตกลงมันถูยังไงวะเนี่ย คือมันถูเอง โอ้ไม่ไม่ไม่ปิดไอ้นี่ก่อน ไม่นะลูกค้ามาแล้วตูยังถูพื้นไม่ได้เลย <laughs> สวัสดีครับ มีอะไรผมช่วยเหรือครับคุณลูกค้า
May I use the toilet, please?
ฉันขอใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหม ได้เลยครับ คือผมไม่รู้ว่าส้วมตันหรือเปล่า แต่ว่ามีห้องน้ำอยู่ในห้องเก็บของด้วย ไป ส่วนเราถูพื้นต่อแล้วกันนะครับ ผมถูไม่ได้เนี่ย มันกดอะไรถูวะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันถูให้เองอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ย แอบดูไม่ได้นะครับ แต่จากเสียงแล้วเป็นการต่อสู้ที่ดุดัน สำหรับคนที่กินข้าวก็ขอให้อร่อยนะครับ ผมยังถูพื้นไม่ได้เลยนี่จะกดยังไงครับ เฮ้ย โอ้โห ออกมาหน้าตายิ้มแย้ม <laughs> อ้าว แล้วไม่ซื้อของด้วยเขาจากไปเท่านั้น โอเค ผมจะพยายามถูพื้นต่อให้ได้ ไหนดูผลงานเจเขาหน่อย ไม่มีอ่ะ Good End ถึงจะเหม็นแต่คุณรอดชีวิต หา นี่อย่าบอกนะว่าเจ๊คือฆาตกรของเกมนี้ และแรงจูงใจของฆาตกรก็คือ การที่เราไม่ให้เขาใช้ห้องน้ำ
May I use the toilet,
How can I help you?
<laughs> ขอฉันเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ
please?
รอบนี้ผมจะลองตอบว่าขอโทษนะครับแต่ว่าไม่ ได้
I am sorry.
เพราะว่าห้องน้ำของเราล็อกอยู่และผมไม่มีกุญแจครับ
May I use the toilet, please?
ขอฉันใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะโอ้เจพูดคำเดิมเป็นบอทเลยทีนี้
Ma'am, listen, I have already told you that they are locked.
ฟังนะครับผมบอกแล้วไงว่าห้องน้ำมันล็อกอยู่
You're going to die tonight. Your guts will be spread apart this store.
แกจะต้องตายในคืนนี้ไส้ของแกจะถูกกระซวกและเอาเลือดของแกมาละเลงทั่วร้าน
What? Never mind, have a nice night.
อะไรนะครับ ช่างเถอะขอให้มีค่ำคืนที่ดีนะครับ ผมไม่เชื่อเจ๊หรอกเฮ้ยเกมนี้มันจะไปหลอนอะไรถูพื้นดีกว่า ถูพื้นไม่ได้อีกแล้วอะ <laughs> ผมว่าผมติดบั๊ก ให้ตายเถอะ มันมีจุดสีม่วงขึ้นกลางจอนะครับแต่ผมคลิกแล้วมันไม่ยอมถูอ่ะ เอ๊ ยังไงกันนะหรือว่าต้องไปจุ่มน้ำใหม่ จุ่มน้ำโอเค แล้วก็ถู ปึ๊บโอ้ได้แล้ว ใช้ระบบนี้นี่เองระบบถูทะลุโต๊ะ นี่เป็นไงถูไม่ตรงจุดก็สะอาดได้สุดยอด ผมเดาเลยว่าอีกสักพักเจมันต้องมาตัดไฟร้านผม ผมจะจับตาดูเจเอาไว้ เฮ้ย โอ้ ใครโทรมาน่ะแต่เอานี่ไปเก็บก่อนได้ไหมอ่ะ ครับผมมาแล้ว เอาละ เริ่มหลอน ฮะ เสียงเพลงรอสายดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับอันนี้หลอน อะไรครับเนี่ย สงสัยจะเป็นเจ๊คนเมื่อกี้โทรมาสาปแช่งเรา ที่เราไม่ให้เขาใช้ห้องน้ำ โอ้ใช่งานต่อไปของเรา งานต่อไป ไปเอากล่องมาจากห้องเก็บของแล้ววางไว้ที่ที่ควรวาง กล่องในห้องเก็บของ กล่องนี้ล่ะโอ้นี่ใช่นะครับ วางตรง นี้เอาวางไม่ได้ หรือว่าจะเป็นตรงนั้น ถือกล่องแล้วเดินช้าด้วยหนักมาก กล่องสุดท้าย ป้าบเรียบร้อย ผมว่าแหละ
Shit, the power went down.
บ้าจริงไฟดับซะแล้วล่ะ
I have to boot it back up.
ฉันต้องไปตามหาเครื่องปั่นไฟ ซึ่งผมรู้ว่ามันอยู่ข้างหลัง เอาแล้ว แค่ไม่ให้ใช้ห้องน้ำทำไมต้องโกรธกันขนาดนี้ทำไมครับเจ๊ ทำไม ไฟน่าจะกลับมาแล้ว ไอเสียงหัวใจเต้นนี่ทำผมไม่ค่อยสบายใจเลย Feed me Billy เอาขึ้นไม่ได้อีกแล้ว ติดคือ โอเค ตอนนี้เราน่าจะเหลืออีกงานเดียวทำให้ส้วมหายตัน <laughs> ทำยังไงกันนะ ห้องน้ำมันล็อกอยู่เฮ้ยหรือว่าไอ้ที่อุดส้วมอยู่คือกุญแจหรือเปล่า อาจจะมีกุญแจอยู่ข้างในไหม ไม่หาย แล้วเจคนก่อนเขาเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย เขามาทำลายยอดเก่าแล้วโอ้ น้ำเป็นสีฟ้าแล้ว เริ่มได้ กดอีกไหม วูบวูบวูบไฟดับอีกแล้ว เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตัวอะไรเดี๋ยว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 เฮ้ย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  อะไรอ่ะ Bad end you dead เฮ้เฮ้ เฮ้ เอาแล้วจบเกมอย่างนี้เลย สรุปคืออะไรมันคือผีโถส้วมเหรอ โอ้ เอาละครับและนี่ก็เป็นฉากจบของเกม คือจริงๆผมไม่ได้เตรียมอีกเกมหนึ่งไว้แต่ว่าเกมเมื่อกี้มันสั้นไปหน่อย ผมเลยไปหาอีกเกมหนึ่งมา เกมนี้มีชื่อว่า Someone Knocks the Door เรื่องราวที่เกิดขึ้นคือมีคนโรคจิตหลุดออกมาจากโรงพยาบาลบ้า ตำรวจจึงเตือนทุกคนว่าอย่าเปิดประตูให้กับคนแปลกหน้าเด็ดขาดและในตอนนั้นเองเป็นตอนที่มีใครบางคนมาเคาะที่ประตูบ้านของเรา ที่ผมสนใจเกมนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นผลงานจากผู้สร้างเกมมนุษย์หิมะที่ผมเคยเล่นเอาไว้ เกมนี้ก็เป็นเกมสั้นๆนะครับ มาดูกัน อีกวันหนึ่งเริ่มต้นขึ้น ฉันคิดว่าฉันจะหาขนมปังกินในตอนเช้า โอเคขยับได้แล้ว โอ้พอเปลี่ยนเกมแล้วรู้สึกแปลกๆนะครับความไวเมาส์มันไม่เท่ากัน อันนี้หรือเปล่าขนมปัง <laughs> เอาล่ะไปดูลูกสาวของฉันกันเอาละนี่คือพี่กินข้าวแล้วเหรอโอเค หวัดดีจ้ะลูก อ๋อ ลูกของฉันยังสวยเหมือนเดิมเลยเอาล่ะได้เวลาดูที มาดูลูกคือมาดูแค่นี้ <laughs> ได้เวลาไปดูทีวี ดูจากหัวเฮงแล้วเกมนี้น่าจะสั้นมากนะครับเพราะว่ามันดูเอา รายงานข่าวด่วนนะครับ มีคนบ้าหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้าตำรวจขอเตือนให้ทุกคนล็อกประตูให้ดีและอย่าปล่อยให้ใครเข้ามาในบ้าน โอ้ไม่ฉันต้องปกป้องลูกสาวของฉัน เฮ้ย เมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านแวบๆใช่ไหม ล็อกประตูล็อก อันนี้ประตูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเอาแล้วไง โว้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  ฉันไม่อยากจะรบกวนลูกสาวและไม่อยากทำให้เธอแตกตื่น อุ้ย เอาแล้ว ฉันต้องหาอะไรป้องกันตัว ว้าวมีอะไรใช้ได้บ้าง มีด อ่ะ มีมีดแล้ว อย่าเข้ามานะ ไอ้คนบ้า มันโยนหินเข้ามาเหรอ มีหินพร้อมกับกระดาษโน้ต ส่งเด็กผู้หญิงมาให้ฉัน ไอ้เจ้าคนโรคจิตนั่นมันไม่ยอมไปไหนเลยฉันต้องทำอะไรบางอย่างโอ้ เอาแล้ว ฮะ โอ้ โอ้โห อย่าเข้ามาเดี๋ยวมี มีดไม่ได้ใช้ <laughs> ทำไงอะ เฮ้ย หนีเข้าห้องเหรอปิดประตู โอเค โอ้โอ้โอ้ พ่อจ๋าหนูกลัว ไม่เป็นไรนะลูกพ่ออยู่นี่แล้ว ลูกไม่ได้อยู่ตามลำพัง โอ้โหรูปไรผมว่าการรูปมัน แต่คุณไม่ใช่พ่อของหนู อ้าว เอ้า โอ้หรือว่าคนนี้คือพ่อตัวจริง เอ้า หักมุมเฉย สรุปคือเราคือคนบ้าใช่ไหม
Hey there, it's Dad,
เอ๊ะไงนี่พ่อ เอง
I today I'm coming home late.
ฟังนะ วันนี้พ่อจะกลับบ้านดึกหน่อย
So don't lock the door. The hour you
เพราะฉะนั้นอย่าลืมล็อก ประตูด้วยล่ะ
usually alright.
ลูกเนี่ยชอบ ลืมล็อกตลอดเลย
I really hope you <laughs> hear this. I don't want to get stuck outside again.
หวังว่า ลูกจะได้ยินข้อความนี้
Just wait maybe 3 hours instead of usual.
บางทีพ่ออาจจะกลับ ช้ากว่าปกติ 3 ชั่วโมงอ๋อก็เป็นการ
Well, doesn't matter.
เฉลยนะครับว่า
Just sleep well, stay safe, and don't open
คุณพ่อติดธุระกลับบ้านช้า ขอให้ลูกปลอดภัยนะ และอย่าเปิดประตูให้คนแปลกๆดีมากพ่อรักลูก
someone knocks the door. Alright? Great. Love you.
โอ้ คือก็อยากเล่นมุกว่าพ่อไปทำงานที่ปั๊มในเกมที่แล้วเลยกลับบ้านช้าแต่ เล่นไม่ลงไปเกมมันเศร้าอยู่นะครับเป็นเกมสั้นๆแต่แบบ จบลงแบบเศร้าๆเอาล่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ2เกมสยองขวัญในวันนี้ โดยรวมถือว่าดีทั้ง2เกมเลยนะครับถึงมันจะสั้นไปหน่อยก็ตาม ส่วนเกมนี้เนี่ยก็อธิบายอีกรอบแล้วกันเผื่อว่ามีคนจะงง จริงๆแล้วเราไม่ได้เล่นเป็นพ่อของเด็กแต่ว่าเล่นเป็นคนบ้าที่หลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าที่แอบเข้ามาในบ้านของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้านทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองมีลูกสาวอยู่ คือถ้าเกมนี้ถูกเล่าในมุมมองของลูกสาวนะมันจะสยองมากเพราะว่าแม่งมีใครไม่รู้ว่าอยู่ในบ้านเราเว้ยแล้วก็หาว่ามันเป็นพ่อเอามือมาลูบๆเราอีก อย่างหลอนน่ะ แล้วคนที่เป็นพ่อตัวจริงเนี่ยก็พยายามบุกเข้ามาในบ้านนะครับเพื่อช่วยลูกสาวแต่ว่าก็สายไปแล้ว สุดท้ายไอ้คนบ้านี่ก็ได้จัดการกับลูกสาวของเขาแล้วคุณพ่อก็ได้แต่ ร้องห่มร้องไห้เสียใจ เป็นเกมที่หักมุมตอนท้ายเฉย เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้จะหาเกมสยองขวัญที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูอีกสำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ